สวัสดีค่ะนาวาแฟมิลี่ค่ะ มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกัน มื้อนี้แกงกะทิเห็ดหน้าขาวนะจ๊ะเนาะ เอาพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่แกงกะทิ เบิ่งเห็ดหน้าขาว ที่เขาไปเก็บมาไว้เนาะพี่น้องเนาะเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้เขาก็มาแกงใส่กะทิพี่น้อง หรือจิบแกงเขียวหวานก็ได้เด้อพี่น้อง ใส่เนื้อหมูน้ำจังหน่อยเนาะโอ้ยยางแซ่บเลยพี่น้อง มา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 พี่น้องมากินนำกัน แกงเห็ดหน้าขาว ใส่กะทิ ของแซ่บ มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ กินมากินนำกันแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ มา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 พี่น้องมากินนำกัน เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะจ้ะเนาะเห็ดขาว เก็บมาไว้ ช่วงเห็ดขาวออกหลายๆเขาก็มาเก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเนาะ แช่สองฟิต เวลาเขาจะแกงเขาก็เอาออกมาเนาะจ้ะเนาะ แกงไปประกอบเมนูหยังก็ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสิ แกงกะทิเอามาผัดนะคะ มาหอมนะคะแกงเขียวหวานยังได้เลยจ้ะพี่น้องได้หลายอย่างนะคะ รสชาติเขาก็จะคงเดิมนะคะเพราะว่าเขาใส่ช่องฟิตไว้ ประเภทเทศทุกชนิดเนาะเขาก็มาหนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็ ใส่ช่องฟิตไว้เวลาเขาจะกินเขาก็มาละลายน้ำเอาเนาะจ้ะเนาะ รสชาติคงเดิมเลยค่ะ แซ่บๆไว้พี่น้องมาน้ำกันมาแซ่บน้ำกันแล้วจ้ะ ช่วงนี้เห็ดหน้าขาวก็ยังออกด้วยพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันมีเวลาไปเก็บเนาะค่ะ ตากเขาอยู่ ไปกันตากเขาอยู่ค่ะเขาก็ สองฝนกับสองแดดเราพี่น้องมาให้ได้เก็บอยู่ว่าจะเก็บมื้อนี้แหละจะได้เก็บบ่ มามาจ้ะ ยางแสบเลยแกงกะทิแล้วจ้ะเนาะ มาจ้ะเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้ะ แกงกะทิ แกงกะทิเอ็ดหน้าขาว ผู้ใดบ่เคย แกงกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บจะบอกให้ บางเมนูเพิ่นก็จะแกงแบบแกงบ้านๆนะคะ ใส่น้ำยานาง นะคะแกงบ้านๆแกงลาวๆเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำยานางใส่เป็นแซ่บ บอกว่าเฮ็ดได้กินหลายเมนูเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องอันนี้แต่ว่าอันนี้แกงกะใต้กะทิเนาะ บ่ได้เฮ็ดตอน แกงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดตอนกินเนาะครับจังแซ่บเนาะพี่น้อง ตอนกินนี่จังแซ่บกว่าตอนเฮ็ด เบิ่ง อันนี้มีตอนหมูพี่น้อง มีหอดสิ้น ตีนหมู ว้ายของแซ่บ ใส่ผักอีตูจะหน่อยโอ้ยหอมหิน มาเลยจ้ะเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ เฮ็ดหนังเขาก็ยังออกเรื่อยๆพี่น้อง แต่ว่า ช่วงนี้ก็สร้างมานำเนาะมีสร้าง อยู่ป่าเห็ดมีสร้างมานำช่วงนี้ ก็เลยพอดีกับช่วงที่ว่าเขาตากเขานำพักไว้จะข้าวถึงพอสร้างออกเขาจังไปเก็บมาใหม่ เอามาตุนไว้แล้วพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อมาแซ่บนำกัน โอ้แซ่บครับพี่น้อง ค่ะพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่ให้นำนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ อยู่ที่ช่วงตากเขานะคะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะหน้าเขา กับเขาก็มีประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะ กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อค่ะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำจ้าสวัสดีค่ะ